น้องเป็กนะคะได้ทำการซื้อสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า นี่น้องน่ารักมากเลย ชอบมากเลยอ่ะ นี่นะคะก็คือ น้องปลาหมึกเปลี่ยนสีหน้าเปลี่ยน คือความจริงอ่ะที่อยากซื้อมาเพราะว่าอยู่กับฮูปแล้วแบบว่า เวลาแบบว่าอารมณ์ดีก็จะแบบตั้งแบบนี้ไว้ แต่ถ้าอารมณ์เสียก็คืออย่ามายุ่งแบบนี้เลย แบบแป๊บนึง แป๊บนึง ถ้าอารมณ์ดีแล้วค่อยอย่างนี้ เอ หมีเหรอ ไม่ใช่ นี่คือปลาหมึกแล้วทุกคน มันหน้าตาเหมือนหมียังไงเอ่ย ฮะ นี่เห็นไหม นี่คือหนวด หมีไม่มีหนวดเนาะ ก็อันนี้ อันนี้สุดหล่อซื้อให้ค่ะ น้องชื่อพี่หมึกได้ โอ้ยพี่หมึก <laughs> น้องชื่อพี่หมึกสรุป ตกลงเป็นน้องหรือเป็นพี่ครับ อ๋อ เขาบอกว่ามันคือแมงกะพรุนไม่ใช่เหรอ เธอ หรือน้องเป็นแมงกะพรุนอะ หรือหรือน้องเป็นแมงกะพรุนอะ น้องเป็นตุ๊กตาอย่าเถียงกัน โอเคได้ น้องเป็นตุ๊กตาใช่ค่ะทุกคนใช่ สีชมพูชื่อหมึก สีฟ้าชื่อพรุน เออได้ได้ได้ น้องหมึก น้องพรุน เฮ้ย น้องพรุน ดูดิ เหมือนน้องไม่พอใจกับชื่อตัวเองอะ เอาเป็นพี่หมึกเนาะ พี่หมึก น้องพรุน เย่ได้แล้ว